SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอฉายาและที่มาของทุกสโมสรในกัลโช่ Serie A ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม Part หนึ่ง หลังจากที่ช่อง Football SLN ได้มีการทำคลิปฉายาและที่มาของทั้งพรีเมียร์ลีกและลาลิกาสเปนแล้ว ลีกต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ คือกัลโช่ Serie A อิตาลีประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม แต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่า หากสโมสรใดไม่มีฉายาในภาษาไทย ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูฉายาของทีมแรกกันได้เลย ทีมที่ หนึ่ง อตาลันตา ฉายาในภาษาอิตาลีจะมี สาม ชื่อคือ I Nerazzurri Gli Orobici และ La Dea แปลเป็นภาษาอังกฤษคือ The Black and Blues Bergamo Alps และ The Goddess โดยฉายา I Nerazzurri ก็มาจากสีประจำสโมสรที่เป็นสีน้ำเงินและสีดำ ซึ่งใช้มาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ขณะที่ฉายา Gli Orobici ก็น่าจะมาจากเทือกเขาไบกามาสหรือไบกาโมแอล ซึ่งในภาษาอิตาลีจะเรียกว่าอัลปิโอโรบิชิหมายถึงชื่อของเทือกเขาที่ตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของแคว้นลอมบาร์เดีย และตั้งชื่อตามเมืองแบกาโมทางตอนใต้ของภูเขา ภายในเทือกเขาแอลตะวันออก และฉายาลาเดียก็มาจากชื่อของสโมสรที่ไปคล้ายคลึงกับตัวละครในเทพนิยายกรีกที่มีชื่อว่าอตาลันตา เธอเป็นหญิงสาวที่มีความแข็งแรง และเป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่ง เธอต้องการรักษาพรหมจารีของเธอเอาไว้ หากใครที่ต้องการแต่งงานกับเธอจะต้องผ่านการทดสอบวิ่งแข่งกับเธอก่อน ถ้าเธอแพ้ เธอจะตกลงยอมเป็นคู่รักด้วย แต่หากเธอชนะ เธอจะฆ่าชายคนนั้นทิ้งทันที ส่วนฉายาในภาษาไทย หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า เทพธิดาแห่งแบกาโม โดยฉายานี้เป็นการอ้างอิงถึงชื่อของตัวละครเทพนิยายกรีกอย่างอตาลันตา รวมเข้ากับสถานที่ตั้งของสโมสร ซึ่งอยู่ในเขตเมืองแบกาโม ทีมที่ สอง โบโลญญา ฉายาในภาษาอิตาลีคือ I Rossoblu และ I Ventrì แปลเป็นอังกฤษคือ The Red and Blue และ The Greyhound โดยฉายา I Rossoblu มีที่มาจากสีประจำสโมสรที่เป็นสีแดงและสีน้ำเงินเป็นสีหลัก ขณะที่ฉายา I Ventrì อ้างอิงจากข้อมูลที่หาได้ ฉายาดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า แฟนบอลของสโมสรรู้สึกทึ่งกับรูปแบบการเล่นของนักเตะในเวลานั้น ที่มีทั้งความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ รูปแบบการเล่นฟุตบอลที่ดุดันและสง่างาม คล้ายกับท่วงท่าของสุนัขล่าเนื้อ นอกจากนี้ฉายาดังกล่าวก็มีการค้นพบที่มาอีกหนึ่งแห่ง โดยมาจากช่วงยุคทองของสโมสรที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เกิดสงคราม ช่วงเวลานั้นโบโลญญาคว้าแชมป์ลีกไปได้ถึง ห้า สมัย และถ้วยแชมป์ยูฟ่าคัพอีก สอง สมัย หลังจากที่สโมสรประสบความสำเร็จ บรูโน โรกีนักข่าวของลากาเซตาเดโลสปอร์ตก็ได้ชื่นชมทางโบโลญญาว่า เป็นสโมสรฟุตบอลที่มีรูปแบบการเล่นที่ลื่นไหล แม่นยำ และมีเทคนิคที่สวยงาม มากกว่าการใช้แค่พละกำลัง จึงเปรียบได้กับสุนัขล่าเนื้อที่มีความแม่นยำ และมีความสง่างามในตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วฉายาอีเวนตรีก็เหมือนจะเลิกใช้ไปแล้วในศตวรรษที่ ยี่สิบ นอกจากสองฉายาที่ว่ามาแล้ว สโมสรโบโลญญายังมีอีกหนึ่งฉายาที่ผู้คนอาจจะไม่รู้จักคืออีเปโตรนิอานีมีที่มาจากชื่อนักบุญอุปถัมภ์ของเมืองที่มีชื่อว่าเปโตรนิอุส หรือที่คนอิตาลีเรียกว่าเปโตรนิโอ โดยเขาเกิดในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง และเมื่อเขาโตขึ้นก็ผันตัวมาเป็นนักบวชในฐานะบิชอปแห่งเมืองโบโลญญา ซึ่งนักบุญเปโตรนิอุสมีผลงานฝากฝังเอาไว้มากมาย ทั้งการสร้างโบสถ์เพื่อถวายแด่นักบุญซานโตสเตฟานโน อีกทั้งยังสร้างโบสถ์ซานตาลูเซีย รวมไปถึงโบสถ์ของซานติบาโตโลเมโอเอกาอิตาโน จากผลงานที่มีอยู่มากมายทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่สำคัญของเมืองโบโลญญา ซึ่งในปัจจุบันเมืองโบโลญญา มีอนุสรณ์สถานที่สร้างขึ้น เพื่อให้เกียรติแด่นักบุญเปโตรนิอุส นั่นคือมหาวิหารซานเปโตรนิโอ ทีมที่ สาม เครโมเนเซ่ฉายาในภาษาอิตาลีจะมีอยู่สองชื่อคือ ลา กริจิโอรอสซี และ อิวิโอลีนี โดยฉายา ลากริจิโอรอสซี ก็มาจากสีของสโมสรที่มีสีเทาและสีแดง ซึ่งใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ส่วนฉายา อีวิโอลีนี หรือไวโอลิน มาจากหัตถกรรมโบราณของเมืองเครโมนาที่ชาวบ้านส่วนใหญ่จะผลิตเครื่องสายแบบทำมือขึ้นมา ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่มีคุณภาพมาก เพราะช่างทำไวโอลินจะต้องผ่านกระบวนการที่มากมาย ตั้งแต่การตัดต้นไม้ไปจนถึงการสร้างเครื่องดนตรีที่สมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้เอง ช่างทำไวโอลินในเมืองเครโมนาจึงทำไวโอลินได้แค่ปีละ สามถึงหก ตัวเท่านั้น และไวโอลินงานฝีมือก็กลายเป็นที่ยอมรับในคนหมู่มาก จนในที่สุดไวโอลินงานฝีมือของเมืองเครโมนาก็ได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกว่าให้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้ ทีมที่ สี่ เอมโปลี ฉายาในภาษาอิตาลีคือ Gli Azzurri หมายถึง The Blues โดยฉายานี้มีที่มาจากสีของสโมสรที่เป็นสีฟ้าอ่อน ซึ่งใช้มาตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อีกทั้งฉายา Gli Azzurri ก็จะไปคล้ายกับฉายาของนาโปลี รวมไปถึงทีมชาติอิตาลีด้วย ทีมที่ ห้า ฟิออเรนติน่า ฉายาในภาษาอิตาลีจะมี สอง ชื่อคือ I Viola และ I Giganti แปลว่า The Violets และ The Lilies แต่ที่ใช้บ่อยสุดคือ I Viola โดยฉายานี้มีที่มาจากสีของสโมสรที่เป็นสีม่วง แต่ก่อนหน้านี้ฟิออเรนติน่าไม่ได้ใช้สีม่วงตั้งแต่แรก ส่วนสีแรกที่พวกเขาใช้คือสีแดงและสีขาว ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เนื่องจากพวกเขาอ้างอิงสีมาจากสัญลักษณ์ของเมืองฟลอเรนเทีย จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด สโมสรก็เริ่มหันมาใช้สีม่วง ซึ่งยุคนั้นสีม่วงถือว่าเป็นสีที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ทำให้ใช้กันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนจากสีแดงขาวมาเป็นสีม่วง เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวขั้นตอนการซักเสื้อผ้า โดยทีมงานได้นำเสื้อผ้าเก่าที่มีสีแดงขาวไปซักในแม่น้ำทำให้เสื้อผ้าเป็นสีม่วงออกชมพูคล้ายสีของดอกลิลลี่ ขณะที่ฉายาอีจิอาติหรือดอกลิลลี่ก็มาจากสีเสื้อในสมัยนั้นที่มีความคล้ายคลึงกับสีของดอกลิลลี่ ส่วนฉายาในไทยหลายคนจะเรียกว่าทัพม่วงมหากาฬ โดยมีที่มาจากพี่ๆนักข่าวของไทยในสมัยก่อน เป็นคนคิดฉายานี้ขึ้นมา ซึ่งอ้างอิงจากสีเสื้อของสโมสร แล้วนำมารวมกับคำต่างๆ ให้ดูมีความเท่และเป็นเอกลักษณ์ จนในที่สุดคำว่าม่วงมหากาฬก็กลายเป็นหนึ่งในฉายาที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี ทีมที่ หก เอลัสเวโรนาฉายาในภาษาอิตาลีมีถึง สี่ ชื่อได้แก่ I Gialloblu I Mastini Gli Scaligeri และ I Buttei แปลเป็นอังกฤษว่า The Yellow and Blues The Mastiff Dogs The Scaligers และ The Boys แต่ส่วนใหญ่ใช้คำว่า I Gialloblu มาจากสีของสโมสรที่เป็นสีเหลืองและสีน้ำเงิน ซึ่งใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหตุผลที่ใช้สองสีนี้มีที่มาจากสัญลักษณ์ของเมืองเวโรนาอย่างกากบาทสีเหลืองบนโล่สีน้ำเงิน ขณะที่ฉายา I Mastini หรือ The Mastiff Dogs มีที่มาจากสุนัขพันธุ์หนึ่ง ที่มีต้นกำเนิดมานานหลายปี มีลักษณะค่อนข้างตัวใหญ่และแข็งแรง ซึ่งในอิตาลีจะมีสุนัขพันธุ์นี้อยู่สองแบบ ได้แก่ สายพันธุ์แคนคอโซหรืออิตาเลียนมัสทิฟ และอีกสายพันธุ์คือเนเปิลมัสทิฟ อีกทั้งเจ้าสุนัขพันธุ์นี้ก็ถือเป็นสัตว์ประจำตระกูลเดลล่าสกาลาซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ที่คอยปกป้องเมืองเวโรนาฉายาต่อมาคือ Gli Scaligeri หรือ The Scaligers หมายถึง House of Della Scala หรือที่คนอิตาลีจะเรียกว่า Scaligeri เป็นตระกูลขุนนางที่คอยปกป้องดูแลพลเมืองในเขตเวโรนาและเวเนโต ซึ่งตระกูลเดลล่าสกาลาทำหน้าที่ปกครองมาอย่างยาวนานหลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี และอีกหนึ่งฉายาพิเศษคือ I Buttei หรือ The Boys คำว่า I Buttei เป็นภาษาท้องถิ่นของผู้คนในเมืองเวโรนาที่เอาไว้เรียกเด็กผู้ชายที่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม เปรียบได้กับทีมฟุตบอลที่มีนักฟุตบอลชายรวมตัวไปเล่นหลายคน ทีมที่ เจ็ด อินเตอร์มิลาน ฉายาในภาษาอิตาลีมีถึง สาม ชื่อคือ I Nerazzurri La Beneamata และ Il Biscione หมายถึง The Black and Blues The Well-Rich One และ The Big Grass Neck แต่ที่จะแพร่หลายมากที่สุดคงหนีไม่พ้น I Nerazzurri หมายถึงสีของสโมสรที่เป็นสีดำสลับกับสีน้ำเงิน ใช้กันมานานตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปด โดยสีดำสื่อความหมายถึงท้องฟ้ายามค่ำคืน ส่วนสีน้ำเงินใช้เพื่อเป็นการสื่อถึงขั้วตรงข้ามของสีแดง เพราะว่าจอร์โจ มูจิอานีผู้ที่ออกแบบโลโก้อินเตอร์มิลานมองว่าสีแดงคือหนึ่งในสีหลักของสโมสรอย่างมิลานคริกเก็ตแอนด์ฟุตบอลคลับหรือเอซีมิลานในปัจจุบัน ขณะที่ฉายาลาเบเนียมาตาแปลเป็นไทยว่าผู้รุ่งโรจน์มีที่มาจากสมัยก่อนอินเตอร์มิลานถือเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในประเทศอิตาลีคว้าแชมป์ภายในประเทศได้มากถึง สามสิบ สมัย เทียบเท่าคู่แข่งอย่างเอซีมิลาน และนับตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบ อินเตอร์ก็คว้าแชมป์สกูเดโตได้มากถึง ห้า สมัยติดต่อกัน และจากเก็บประวัติข้างต้นทำให้มีการสถาปนาตัวเองขึ้นมาว่าลาเบเนียมาตาและอีกฉายาคืออิลบิสชิโอเนหมายถึงงูพิษขนาดใหญ่สีฟ้าที่มีชายหนุ่มอยู่บริเวณขากรรไกรของมัน ซึ่งบิสชิโอเน่ถือเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองมิลานที่มักจะปรากฏให้เห็นอยู่บนตราประจำตระกูลมากมาย ทั้ง House of Sforza Duchy of Milan และ Insubria เป็นต้น ส่วนฉายาในไทยจะมีสองชื่อคือเนรัสซูรีซึ่งเป็นการเขียนตรงตัวจากภาษาอิตาลี และอีกฉายาหนึ่งคือทัพงูใหญ่ โดยแปลความหมายมาจากคำว่า Il Biscione นั่นเอง ทีมที่ แปด ยูเวนตุส ฉายาในภาษาอิตาลีมีอยู่หลายชื่อทั้ง La Vecchia Signora La Fidanzata d'Italia I Bianconeri และ Le Zebre โดยฉายาแรกอย่าง La Vecchia Signora หรือ The Old Lady จะมีความเชื่อมโยงกับฉายาอื่นๆ เริ่มต้นจากคำว่า Lady มีที่มาจากช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ แฟนบอลยูเวนตุสส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย แต่สาเหตุที่สโมสรถูกเรียกว่า The Lady เพราะว่ามีแฟนบอลบางกลุ่มตั้งฉายาให้กับสโมสรว่า La Fidanzata d'Italia หมายถึงแฟนสาวของอิตาลี ซึ่งเป็นฉายาที่เอาไว้เปรียบเปรย เนื่องจากยูเวนตุสเป็นทีมที่มีแฟนบอลมากที่สุดในอิตาลีณเวลานั้น มีจำนวนมากถึง สิบสอง ล้านคน คิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในอิตาลี ขณะที่คำว่า old จากข้อมูลที่หาได้นั้นคำว่า old ที่หมายถึงแก่ เป็นคำที่เอาไว้เล่นสำนวนกับคำว่า ยูเวนตุส ซึ่งเป็นคำในภาษาลาติน ถ้าแปลเป็นอังกฤษก็คือคำว่า youth หมายถึงเยาวชน อีกทั้งในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ สโมสรมีผู้เล่นฝีเท้าดีที่อายุมากอยู่หลายคน และสโมสรไม่สามารถหาเด็กดาวรุ่งมาทดแทนได้ทัน แฟนบอลจึงนำคำว่า old และ lady มารวมกัน จนกลายเป็นหญิงชราอย่างที่คนอิตาลีเข้าใจกัน ฉายาต่อมาคือ I Bianconeri ฉายานี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย โดยมาจากสีของสโมสรที่เป็นสีขาวและสีดำ แต่เดิมทีสโมสรไม่ได้ใช้สองสีนี้ตั้งแต่แรก ก่อนหน้านี้ยูเวนตุสเคยใช้สีชมพูมาก่อน แต่เมื่อเกิดซักซ้ำวนไป สีของเสื้อก็เริ่มซีดลง ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม สโมสรจำเป็นต้องหาสีเสื้อใหม่มาทดแทน สโมสรยูเวนตุสเลยถามหนึ่งในสมาชิกอย่างจอห์นซาเวจซึ่งเป็นชาวอังกฤษว่าเขามีผู้ติดต่อในอังกฤษที่สามารถจัดหาเสื้อใหม่ในสีที่ทนทานต่อสภาพอากาศได้ดีกว่าหรือไม่ จากนั้นจอห์นซาเวจก็ไปหาเพื่อนที่อาศัยอยู่ในเมืองนอตติงแฮมประเทศอังกฤษ และเพื่อนของเขาก็ได้ส่งเสื้อลายทางขาวดำให้กับยูเวนตุส และนับตั้งแต่นั้นมายูเวนตุสก็สวมเสื้อสีนี้มาจนถึงปัจจุบัน โดยพิจารณาจากสีที่มีความดุดันไม่เกรงใจใคร และยังให้ความทรงพลังอีกด้วย อีกฉายาหนึ่งคือเลเซเบรหรือเดอะซีบรามาจากการอ้างอิงสีเสื้อที่เป็นสีขาวดำคล้ายกับสีของม้าลาย ส่วนฉายาในไทยจะเรียกกันสองชื่อคือเบียงโคเนรีและอีกหนึ่งชื่อคือทัพม้าลาย เนื่องจากฉายาของสโมสรอย่างเลเซเบรประกอบกับสีของชุดแข่งที่ใครเห็นก็ว่าม้าลายทำให้คอลัมนิสต์ของไทยเรียกกันอย่างติดปากมาจนถึงปัจจุบัน ทีมที่ เก้า ลาซิโอ ฉายาในภาษาอิตาลีมีสองชื่อคือ I Biancocelesti และ La Aquile หมายถึง The White and Sky Blues และ The Eagles โดยฉายาแรกอย่าง I Biancocelesti มาจากสีของสโมสรที่เป็นสีขาวและสีฟ้าอ่อน ซึ่งใช้มาตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ขณะที่ฉายา La Aquile หรือนกอินทรีมีที่มาจากผู้ก่อตั้งสโมสรอย่างลุยจิ บิจิอาเรลลีได้ตัดสินใจใช้นกอินทรีเป็นสัญลักษณ์ของสโมสร โดยนกอินทรีเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของกองทัพโรมัน ซึ่งมีความหมายในเชิงนัยยะหมายถึงอำนาจและชัยชนะ สโมสรเลยหยิบนกอินทรีมาใช้ประกอบเป็นสัญลักษณ์ประจำสโมสรตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึงปัจจุบัน ส่วนฉายาในไทยจะมีชื่อว่าอินทรีฟ้าขาว โดยเป็นการนำสองฉายาของอิตาลีมารวมเข้าไว้ด้วยกัน ทีมที่ สิบ เลเช่ ฉายาในภาษาอิตาลีคือ I Giallorossi และ I Lupi หมายถึง The Yellow and Reds และ The Wolves โดยฉายา I Giallorossi มีที่มาจากสีเหลืองและสีแดง ซึ่งเป็นทั้งสีประจำสโมสร และสีประจำจังหวัดเลเช่ด้วย ส่วนฉายา I Lupi มีที่มาจากสัญลักษณ์หมาป่าตัวเมียยืนอยู่ใต้ต้นโอ๊ก ซึ่งต้นโอ๊กเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ในธงของเขตอาปูเลีย ขณะที่หมาป่าใต้ต้นโอ๊กก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่อยู่ในธงของเมืองเลเช่ด้วย และนี่คือฉายาและที่มาของ สิบ ทีมแรกในกัลโช่ Serie A ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ส่วนอีก สิบ ทีมที่เหลือไว้มาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้ Football SLN มีช่อง TikTok แล้ว ฝากไปติดตามกันด้วยเด้อ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ